ทุกข์ยากหลายก็ซื้อแต่เลขล่างว่าซั่นบอกเขาเจ้าเป็นแต่เขาเจ้าเหมาะหัวเนาะคันยามมันบ่ถูกซั่นดอก บัดบอกแล้วมานั่งคิด ป้าข้อยไปบอกเลขเขาคันบ่ถูกเขาสินำมาด่าข้อยอยู่บ่ว่าซั่นคิดว่า ปรากฏว่าเลขออกอีหลี50น่ะ
ตรงๆ
เจ้ามือขี่รถมาเอาเงินมาส่ง แม้ตัวเดียวหน่อๆเลยนะเพิ่นว่า
อืม
ถือกอยู่3งวดซื้อตัวเดียวน่ะ ซื้อตัวเดียวถือกอยู่3งวดงวดที่4งวดนี้ป้าไม่ว่างนะป้าไม่ขายว่าซั่นป้าขอหยุดงวดหนึ่งว่าซั่นเจ้ามือว่าเขาถือกันเบิดตลาดเนาะเขาเจ้าซื้อน้ำเฮานะเพราะเขาซื้อเลขตัวเดียวเขาเจ้าได้ซื้อน้ำเจ้ามือบ่ขายปานนั่นเด้9งวดแต่กี่คันที่นับก่อนหน้านั่นน่ะมันถือซุงวดเลขหน้าลอตเตอรี่รางวัลที่5รางวัลที่1น่ะพลาดตัวเดียว คันแม่นถืองวดนั้นบ่ฮู้จักกัน เพราะว่ามัน18ล้านแหม ผิดเลขหน้าตัวเดียวเท่านั้นนางให้อยู่ผู้เดียวสิให้ข้อยรวยก็บ่ให้ข้อยรวยเนาะเจ้าสิให้ข้อยสร้างบารมีไปฮอดไสว่าซั่นเครียดให้ปู่ให้ย่าหลายว่ามาหลอดตาหลอดใจแล้วบ่ให้ถือกันนะปีนั้นก็หนี้สินหลายหลายก็อยากถือเนาะผิดเลขหน้าตัวเดียวเงิดบ่ ของเขาเป็นเลข6ของโตเป็นเลข2น่ะไม่งั้น18ล้านน่ะ ออกข่าวเที่ยเดียวจบเลยบ่ฮู้จัก ฮอดแต่บ่มาฮู้จักทีมงานบ่ฮู้จักกัน <laughs> ไปอาดลาดได้ละ18ล้านงวดนั้น ฝันสลายแต่ว่าไปได้รางวัลที่5ได้รางวัลปลอบใจได้จักหมื่นบุตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะ แล้วก็มาถือเลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่นี่ประจำ ก็เลยศรัทธาปู่กับย่าแต่ว่าเสียอย่างเดียวสมัยนั้นน่ะคำชะโนดก็บ่ทันดังดอก ถือเลขว่าแต่นอนถือเลขมื้อนี้มันว่าคืนนี้นอนเท่าใดเพิ่นก็เอาแต่คนน่ะมารับไปแล้วไปตื่นอยู่แต่คำชะโนดซุคืนซุคืน เลยสั่งลาลูกผัวไว้ว่าข่อยตายแท้ๆว่าซั่นเป็นหยังถือเลขรู้หลายเขาสิเอาเมื่อคำชะโนดแล้วว่าซั่นข่อยนอนเท่าใดข่อยไปตื่นแต่อยู่คำชะโนดคันข่อยนอนบ่ตื่นน่ะอย่าฟ้าวเผาเด้อให้เกิน7มื้อซะก่อนว่าซั่น
สั่งไว้
สั่งไว้สั่งความผัวไว้เท่าซุมื้อนี่แหละถ้าหลับไปแบบบ่ตื่นคันข่อยสิไปข่อยสิหลับไปแบบบ่ตื่นเด้อว่าซั่นเป็นหยังว่าติอัน
อืม
มันเราฮู้ว่าผูกพันหยังกันเนาะ ไปใช้ชีวิตแต่ในคำชะโนดยามกลางคืนน่ะ
ค่ะ อืม
ไปอยู่หั่นเห็นปู่เห็นย่าเห็นนางรำเห็นซุสิ่งทุกอย่าง อย่าฟ้าวเผาเด้อเพื่อข่อยคืนมาเลยว่า คือในความรู้สึกนะเรารู้ว่าเราสิไปไสอะนะ ก็ไหลไหลไปหลายเทื่ออยู่เด้ไหลจนพยายามตื่นมันบ่ตื่นน่ะแหมสิตื่นก็บ่ตื่นเนาะว่ากูตายแล้วบ่ซั่นดอกกูตื่นกูคือบ่ตื่นจักเที่ยน่ะนอนจน3โมง4โมงก็มีนอนบ่ตื่นน่ะ แต่ในความคือจั่งฝันซ้อนฝันนั่นน่ะฝันว่าตื่นแต่ก็บ่ตื่นฝันว่าตื่นก็บ่ตื่นซี้น่ะ
อืม
ก็เลยได้สั่งความไว้ปีนั้นบอกเลขแม่นอีหลี9งวด ปีนี้ก็ ขอปู่ขอย่าว่า เจ้าบ่ให้ข้อยถูกดีหลายข้อยขอบอกเลขคนแม่นก็แล้วกันได้ว่าตั้งแต่จุดธูปน่ะบอกแม่นบ่ทันหลุดจักงวดอยู่เสียบ่
อืม
แต่ว่าอย่าว่าอย่าฟ้าวเอาเมียเด้อล่ะเขาบ่ทันได้รวยกันอยู่ซั่นดอก ย่านอย่างเดียว
จุดธูปบอกย่าใช่ไหมครับ ว่าบอกเลขแม่น
ย่านอย่างเดียวย่านแบบว่า ย่านเพิ่นเอาเมียเพราะว่าให้สัจจะปู่กับย่าไว้ตั้งแต่สมัยที่ว่าบอกเลขแม่นเนาะ ก็เลยว่าปู่เอ้ยย่าเอ้ยสุดสิตายเศร้าสิตายก็อย่าฟ้าวเอาเมียตอนนี้ลูกว่าท่านใหญ่ขอเลี้ยงลูกใหญ่ แล้วก็ขออันสร้างฐานะให้ลูกให้เต้าน่ะร่ำรวยเบิดสุคน ให้ลูกผู้ขารวยเบิดสุคนลูกสองคนก็ให้รวยเบิดสุคน คือว่าให้ข่อยเบิดห่วงอีหลีคันลูกเต้าข่อยรวยลูกเต้าข่อยอยู่ดีสำบาย จังเอาข่อยเมียข่อยว่าจั่งซี้ ตั้งแต่นั้นมาก็รู้สึกว่าจากทุกๆยากๆก็ค่อยฟื้นโตขึ้นมาเนาะค่ะเริ่มไข้แน่ไข้แน่ขึ้นมานี่คือคำสัจจะที่ให้ไว้กับปู่กับย่า ลูกเต้าเบิกทรัพย์ใหญ่ร่ำรวยมื้อใดพุ่นละ ย่านเพิ่นเอาเมียอยู่พี่น้อง กะอันถึงตอนนั้นก็บ่เสียดายชีวิตคือเฮาได้เฮ็ดตามสัจจะเฮาแล้วนะ
ค่ะ
กะซั้นเพิ่นเอาเมียตั้งแต่อันช่วงที่ว่าเขาออกข่าวอันที่ว่าอันไปคำชะโนดมาล่ะ ได้ตายแน่เป็นนั่นเป็นนี่แน่นั่นล่ะช่วงนั้นล่ะกำลังสิไปคือกันลางเที่ยก็ป่วยบ่มีสาเหตุไปหาหมอหมอว่าบ่เป็นหยังว่า
อืม
เฮานี่คิดหลายว่าซั่นแต่ความจริงจ่อยจนเหลือแต่กระดูกพู้นเดะ คันสิเว้าประวัตินั้น มันยาว ซั่วสิมานับถือปู่ย่าได้เบิกทรัพย์บ่ธรรมดาส่ำใดส่ำหนึ่งเบิกทรัพย์เป็นคนบ่เชื่อคนแล้วก็ไม่นับถืออะไรง่ายๆคันบ่แน่จริงบ่ว่าน่ะเบิกทรัพย์จะบ่เคยนับถืออิหยัง ต้องเห็นกับตาต้องจับได้ต้องเฮ็ดกับมือ เขาเอิ้นว่าอันสิบปากเว้าก็บ่เท่าเอามือทำมือค้ำเบิ่งนั่นน่ะเบิกทรัพย์จะเป็นคนไม่เชื่ออะไร กะเบิกทรัพย์มาเชื่อก็ต่อเมื่อเจ้าของได้ ก็แปลกอยู่ เพราะว่าก็ FC ก็พิจารณาเบิ่งเด้อก็อย่าเชื่อหลายชอบจั่งตามเด้อค่ะ
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางได้ไป มาถ่ายคลิปก็ได้
โชว์ตัวเลขท้ายคลิป
ใต้คลิปนะครับ
เอาชุดเต็มนี่ละ
ชุดเต็มเลย
ค่ะ เด้อค่ะ
มาพี่น้องเตรียมแคปเดอร์นะครับ
ท้ายคลิป
FC ทั้งบ้านก็ให้อธิษฐานจิต ถืกแล้วก็ทำบุญหยาดน้ำไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรผู้ที่อยู่ให้ถืก ให้ค้ำให้สู้ก็หยาดน้ำให้เพิ่นนำแน่เฮาอย่าสิเอาหลายผู้ลางคนเอาแล้วมิดซีดี ถืกเลขแล้วบ่ทำบุญทำทานมันก็บ่ถืกอีก บอกปานใดก็บ่ซื้อบางคนน่ะคือกรรมเพิ่นหลายสำคัญคือเจ้ากรรมนายเวรนะคะถืกแล้วก็ทำบุญแน่ถ้าบ่ทำน่ะนั่งซื่อๆก็บ่ถืกเด้เพราะว่ามันเป็นเงินเทวดา คันคนทำบุญมาหลายกวาดน้ำมาหลายนั่งอยู่เรือนซื่อๆก็รวยเสียบ่พี่น้อง นั่งอยู่เรือนซื่อๆนี่ก็รวยเด้ไปหยังมาแบบ
บัดนี้
นี่อยู่ซื่อ
ปาฏิหาริย์
อืม
เบิกทรัพย์ก็เฮ็ดมา
วันนี้ FC ว่า
ๆปู่สิให้
แล้ว
FC เพิ่นถามว่าให้ไปเฮ็ดอยู่ไสล่ะเบิกทรัพย์
ถ่ายข้อย แสดงว่าแต่เดขึ้นไปบ่ทันถ่ายจักเที่ย
ก็แล้วแต่ FC ตามศรัทธาเนาะค่ะ เบิกทรัพย์บ่ได้เจาะจง
ข้อยแบบว่าถ่าย
อืม
แล้วแต่เจ้าของสิว่าสะดวก
สะดวกบ่
ค่ะ สะดวก
ก็คือไปวัดใกล้บ้านจั่งซี้บ่
คือมันเป็นเคส อันนี้มันเป็นเคสของเบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์ถือเลขบ่มีว่าสิบ่ทำบุญทำทุกงวด
ค่ะ แล้วก็หยาดน้ำ
สะสมบุญมาโดนเด้บ่แม่นว่าเพิ่งมาเฮ็ดมื้อสองมื้อเบิกทรัพย์เฮ็ดมาตลอด เพราะว่าหยังอันคิดพ้อความทุกข์ความยากน่ะบ่มีสิกินน่ะก็มีมาแล้วก็เลยว่า ถ้ากูมีบุญหลายกูคือสิบ่ลำบากในความคิดเจ้าของเป็นจั่งซั้นก็เลยทำบุญมาตลอดทำมาจนเฒ่าซุมื้อนี้ล่ะ ก็เลยแบบว่า บางที่น่ะ ตกทุกข์ได้ยากก็มีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำชู บ่แม่นพ่อบ่แม่นแม่บ่แม่นญาติแต่เพิ่นเหลียโตนเฮาน่ะเงิดบ่มีคนเอาเงินมาซอยน่ะ มันเป็นปาฏิหาริย์ FC ที่กำลังจะ คิดสั้นเนาะค่ะก็มี FC ว่าจะคิดสั้นอย่าคิดสั้นเด้อ ให้เฮาใช้กรรมเฮาซะก่อนแล้วก็ทำบุญไปหลายๆ ถึงมื้อถึงวาระเจ้าสิรวยบ่รู้ตัวเจ้าสิคิดถึงมื้อที่เจ้าสิคิดสั้น คือจั่งเบิกทรัพย์ก็เคยคิดมาแล้ว มันมี FC โทรมาว่า โอ้ย เป็นหนี้เป็นสินหลายสิฮอดมื้อนั้นบ่น้อว่าซั่นให้ทนเอาเด้ออีพ่ออีแม่ ที่เจ้าเป็นหนี้เป็นสินหลายคือกรรมเก่าเจ้าเคยไปเฮ็ดกับเขามาชาตินี้เจ้าถึงได้อยู่แบบตายทั้งเป็นก็พยายามสร้างบุญอย่าไปสร้างบาปเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ยให้ปลงให้วางซะอันใดก็ได้อย่าสิไปคิดสั้นมันสิเป็นกรรมติดตัวไปฮอดชาติหน้า
แต่ว่าทำบุญแล้วที่สำคัญก็คือต้องหยาดน้ำ
เห็นบ่ ต้องหยาดน้ำค่ะเพราะว่าฝากแม่ธรณีไป
อธิษฐานแม่นบ่ค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรเฮาสิบ่ได้เดะ เพราะว่าเบิกทรัพย์แต่กี้อั่นช่วงปู่กับย่ามาอยู่นำแม่